ช่วงที่สองนะครับธนาคารออมสินเขาช่วยเติมเต็มทุกความฝันครับสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับด้วยสินเชื่อสวัสดิการโดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันนะครับวงเงินสูงครับผ่อนสบายรับเงินก้อนพร้อมใช้อัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรกที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีปีที่สองที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับวงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินบำเหน็จตกทอดผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปีนะครับอันนี้เฉพาะข้าราชการบำนาญหรือลูกจ้างประจำที่ได้รับหนังสือรับรองสิทธิ์บำเหน็จตกทอดที่ออกโดยกรมบัญชีกลางนะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขอื่นๆนะอันนี้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับไปดูรายละเอียดได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center นะครับหรือว่าที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับคณะกรรมการกสทชครับได้มอบหมายสำนักงานกสทชมีหนังสือแจ้งคณะรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงสภาพปัญหาและก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการสิทธิการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามนะครับขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานกสทชเนี่ยมีหนังสือแจ้งกับการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะผู้ได้รับสิทธิ์ในการผลิตการบริหารสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดในประเทศไทยและรับส่งสัญญาณการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับให้ปฏิบัติตามข้อสามนะของการประกาศกสทชเรื่องหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์สำคัญที่ให้เผยแพร่ได้เฉพาะ ในบริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ที่มีแก้ไขเพิ่มเติมนะครับที่ระบุให้รายการโทรทัศน์สำคัญเนี่ยซึ่งรวมถึงกีฬานะในระดับประเทศและนานาชาติได้ออกอากาศโทรทัศน์เป็นการทั่วไปนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ รวมทั้งดำเนินการให้ผู้ได้รับมอบสิทธิการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรมประชาสัมพันธ์สามารถให้ผู้รับใบอนุญาตจากกสทชถือปฏิบัติตามประกาศกสทชเรื่องหลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการเป็นการทั่วไปได้นะครับพูดง่ายๆเรื่องของซีเกมนี่แหละให้เผยแพร่ได้นะครับอ่ะส่วนช่วงที่สองครับรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับสักครู่นะฮะเราจะคุยกับทางเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะครับท่านเลขาจารุลักษณ์เรืองสุวรรณนะฮะเพราะว่า เรื่องของกอชเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นนะส่งเสริมการออมในทุกภาคส่วนทั้งคนประชาชนทั่วไปและก็รวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของผู้ต้องขังเนื้อหารายละเอียดเป็นยังไงนะตอนนี้ผมอยู่กับท่านเลขาแล้วนะครับสวัสดีครับเลขาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมเลขาครับผมรบกวนถามนิดนึงฮะที่ทางกอชกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยไป เอ่อร่วมกับทางกรมราชทัณฑ์ในการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อจะช่วยส่งเสริมเรื่องการออมกับผู้ต้องขังเนี่ยมันคืออะไรฮะแล้วผู้ต้องขังนี่เขามีรายได้ด้วยเหรอครับเลขา
อ่าต้องบอกว่าจริงๆอันนี้นะเป็นกลุ่มที่เราทำมาตั้งแต่ปีหกสี่นะคะหกห้า
อืม
หกสี่ที่เราคืออย่างนี้ค่ะผู้ต้องขังปกติเขาเป็นคนที่ต้องเข้าไปในนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาจะมีเงินปันผลเขามีงานทำ
อืม
นะคะอยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าสมมติเขาออกมาจาก อ่าทางเหมือนกับพ้นโทษมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรถ้าเขาสามารถที่จะมีข้อมูลอันเนี้ย ก็เลยให้เขาให้มีความรู้เรื่องการเงินเราก็จะมีการสอนนะคะเรื่องการเก็บออมการออมของกอชอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมเขามีอาชีพแล้วก็ร่วมมือ กับบสยแล้วก็ทางมูลที่นภาด้วยนะคะที่ผ่านมาทำเป็น คู่กันมาตั้งสองสามหน่วยงานมาสองสามปีแล้วค่ะแล้วก็จะเห็นความพัฒนาการของผู้ต้องขังเนี่ยให้ความสนใจนะคะ
อืม
กับสมากับการเป็นสมาชิกกอชเพราะว่าเขาได้เงินสมทบ
อืม
นะคะแล้วก็ทางทางราชทัณฑ์เองก็ให้อำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นความทำความร่วมมือกับเราอะค่ะอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วค่ะที่ทำกันมาค่ะ
ครับเอ๊ะคือคือคือยังไงครับท่านเลขาคือว่าของเรานี่ก็คือไปให้ให้ให้ความรู้ด้วยถูกไหมฮะของกับทางผู้ต้องขังด้วยอันนี้อันที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ต้องขังบางส่วนเนี่ยที่เราเห็นเวลามีงานราชทัณฑ์เวลาที่เขาขายโต๊ะเอ่อผลิตภัณฑ์จากราชทัณฑ์นะหรือว่าบางร้านเนี่ยอย่างร้านอาหารตรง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 ถนนงามวงวานเนี่ยอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานหญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะที่เขามาช่วยกันทำเขาก็จะมีรายได้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ เขามีรายได้ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะมีรายได้ค่ะแล้วก็เงินนี้มามาส่งเงินให้เราหรือนะคะบางคนบอกบอกญาติส่งให้หน่อย
อ่า
ค่ะสนใจเพราะว่าเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีบางคนก็อาจจะไม่มีเงินรายได้ข้างในแต่ว่าให้ญาติทำให้อะไรเงี้ยค่ะก็สมัครมาแล้วก็ญาติส่งเงินให้ก็มี นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเงินปันผลที่เขามีรายได้ในในเรือนจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
ที่เป็นสมาชิกเราค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าก็คือ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งแบบที่เขามีรายได้อันนี้เขาก็สมัครเป็นสมาชิกแล้วเขาก็ส่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะมีทั้งฝากสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ฝากญาติญาติช่วยส่งให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ผ่านในแอปหรือว่าผ่านทางธนาคารออมสินอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้เรือนจำทั่วประเทศไหมฮะหรือว่าเรานำร่อง
จริงๆเราเราทำมาต้องบอกว่า เกินครึ่งนะคะทั้งหมดที่ที่ที่เรือนจำที่มีนะคะเกินครึ่งไปแล้วเราค่อยค่อยขยายนะคะแล้วก็เป็นทำไปตามภูมิภาคนะคะ ก็โดยเฉพาะคนที่มีต้องบอกว่าเป็นเรือนจำที่พอจะมีเงินปันผลในในในที่ที่ที่น้องเขาอยู่นะคะแล้วก็จะเข้าไปนะคะบางเรือนจำก็อาจจะไม่มีรายได้เลยเพราะไม่ได้ทำประกอบอาชีพประเภทนี้ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเอมเป้าเป้าหมายกับท่านอธิบดีคือจะให้มี ทั่วประเทศนะคะเข้าโครงการนี้ทุกเรือนจำนะคะตอนนี้ได้เกินครึ่งไปแล้วค่ะ
อืมอืมอืมก็คือทั้งในในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนี่ก็คือไปพูดง่ายๆก็คือไปหมดแหละทัณฑสถานเรือนจำอะไรพวกอย่างนี้ไปหมด
อ่ะใช่ใช่ค่ะค่ะไปหมดแล้วค่ะรวมถึงสถานพินิจด้วยนะคะที่เราเข้าไป
อ่าก็ก็คือน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะเด็กๆเยาวชนก็ต้องรู้ใช่ค่ะต้องต้องต้องรู้เรื่องนี้อย่างน้อยให้เขารู้ว่ามันมีแบบนี้อยู่นะนะคะแล้วก็ทางรัฐบาลส่งเสริมการออมแบบไหน
ครับ ครับ
นะคะเป็นสิ่งที่ถ้าคุณมีสิทธิ์คุณใช้สิทธิ์นี้เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเชิญชวนให้เขารู้จักเรื่องการออม
อ่า ครับ
ภาคภาคพื้นต้องบอกว่ากอชน่าจะเป็นการออมภาคพื้นฐานของประชาชนคนไทยทุกคนเพราะว่ามีสิทธิ์ชั้นอายุสิบห้าอยู่แล้วค่ะ
อืมคือถ้าถ้าถ้าเป็นสถานพินิจก็คือต้องต้องเป็นเด็กตั้งแต่อายุสิบห้าขึ้นไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ที่จะเข้ากอชได้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 ค่ะ
เอ่อแล้วเขามีเกณฑ์ไหมท่านท่านท่านเลขาว่าถ้าถ้าสมมุติเป็นเด็กก็จะต้องเอ่อไอเขาเรียกอะไรจะต้องไอส่งไอ
ค่ะ
ใส่เงินออมเท่าไหร่ส่งเงินออมกี่บาทต่อปีเราถึงจะได้ทางรัฐเขาจะให้อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ เราจะให้บอกให้นะคะมันขึ้นอยู่กับคนว่าเขาจะจัดเงินของเขายังไงเราจะบอกว่าอย่างน้อยนะคะอายุสิบห้า เก็บวันละสิบบาทไหมหรือส่งเงินเดือนละสามร้อยบาทไหมเพื่อจะได้รัฐบาลให้เราห้าสิบบาทคือได้ครึ่งหนึ่งไม่เกินพันแปดร้อยบาท
อืม
นะคะ ส่วนใหญ่นะคะต้องบอกผู้ต้องขังส่งประมาณเนี้ยค่ะ ส่งเพื่อจะได้เงินสมทบเต็มเพดานตามสิทธิ์ของเขาในแต่ละช่วงอายุค่ะ
อืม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 
เพราะให้สิทธิ์เรื่องแล้วเรื่องของสมทบของเราเราเราได้แบ่งเป็นสามช่วงถูกไหมคะคืออายุสิบห้าถึงสามสิบปีรัฐบาลให้
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมจะไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ครับ
ถ้าอายุสามสิบปีถึงห้าสิบปีรัฐบาลจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
แล้วอายุห้าถึงหกสิบปีจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นเขาจะแมทตามอายุแต่บางคนก็มีมากแล้วก็ใส่มากก็ได้แต่อย่างน้อยให้มันอยู่ในช่วงที่คุณได้เงินสมทบเต็มแม็กนะของรัฐบาลที่เขาให้ค่ะ
อืมอืมบางคนอาจจะใส่มากกว่าก็ได้
ใช่ค่ะแล้วแต่คนที่มีบางคนนี่ได้ปันผลเยอะนะคะรายเดือนบางคนแล้วบางคนบางบางบางเรือนจำเนี่ยมีงานให้น้องทำเป็นลักษณะทำเป็น
เออ
call center ด้วยซ้ำนะคะที่ทาง ทางทางราชทัณฑ์ร่วมกับมือภาคเอกชนเนี่ยทำลักษณะเป็น call center ให้กับทางบริษัทเขาด้วยซ้ำอย่างน้อยให้โอกาสเขาเขาอยู่ที่นั่นเขาจะมีงานทำค่ะแล้วก็มีรายได้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเออใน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 เรือนจำหรือทัณฑสถานที่ที่ที่ทางกอชลงไปนี่คือเขาก็มีอาชีพที่หลากหลายถูกไหมฮะก็คือมีทั้งฝึกทั้งเออหัตถกรรมอะไรพวกนี้ด้วยมีทั้งแบบเอ่อที่เกี่ยวกับคคหกรรมอาหารด้วยแล้วก็มีแบบฝึกให้เป็นแบบ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
call center อะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีหมดค่ะใช่ค่ะเพราะว่าทางราชทัณฑ์เขาก็เป็นโครงการที่ช่วยผู้ต้องขังให้มีชีวิตใหม่นะคะก็สร้างอาชีพให้เขา
อ่า
เวลาเขาพ้นจากโทษออกมาแล้วเขาจะได้มีงานทำแล้วก็มีโอกาสได้เข้าสังคมไม่เหมือนชาวบ้านเขาได้
อืมมีเรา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 พอมีตัวเลขไหมครับท่านเลขาว่าเอ่อสมาชิกของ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 ผู้ต้องขังเนี่ยที่มาเป็นสมาชิกของกอชเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้มีประมาณเกือบ ห้าพัน คนอะนะคะแล้วก็ มีดำเนินการมาแล้วสามปีเนี่ย ทำทั้งหมดทั้งทั้งราชทัณฑ์มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งนะคะ
ครับ
เราทำไปประมาณหกสิบห้าแห่งแล้วนะคะภายในห้าปีเราก็จะ cover ให้หมดนะคะอย่าลืมว่าการสร้างการรับรู้หรือความเข้าใจต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เห็นตัวอย่างนะคะว่าราชทัณฑ์เนี้ยทำแบบนี้นะอันนั้นทำแบบนี้นะซึ่งเราก็พยายามขยายเข้าไปนะคะแล้วก็เรามองว่าอยากจะให้ผู้ต้องขังทุกคนที่มีสิทธิ์นะคะแล้วก็สามารถนำส่งเงินได้เพื่อจะเป็นเงินเหมือนกับเงินบำนาญขั้นพื้นฐานกับเขาคือให้เขาหัดออมผ่านกอชเนี่ย
อืม อืมอืมอืมอันนี้ผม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 ขออนุญาตถามเพิ่มได้ไหม
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้าถ้านอกถ้านอกเหนือจากนี้คือจริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งนะ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันอยู่ที่ที่ที่ตอนนี้ผ่านกฎหมายมาแล้วผมเข้าใจว่ากฎหมายเรื่องของการแก้ไขกอชที่จะทำอ่าหวยเกษียณเนี่ยผ่านมาแล้วแล้วมันจะบังคับใช้ไม่แน่ใจว่าบังคับใช้หรือยังฮะ
อ่าจะมีบังคับผลบังคับใช้หกมกราปีหน้าค่ะ
หกมกราคมปีหน้า เพราะฉะนั้นปีหน้านี้ก็จะมีเรื่องเรื่องหวยเกษียณที่ที่กอชจะออกมาเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่คู่กันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นการการออมอีกประเภทหนึ่งแต่อันนั้นสำหรับคนไทยทุกคนเข้าถึงนะคะแต่คราวนี้อ่าของเราเองเราเราตั้ง target ว่าไอ้ตัวฉลากกอชหรือหวยเกษียณนี่นะคะน่าจะเป็นประมาณไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
ครับ
ด้วยเนื่องจากว่าเราจะต้องขอเรื่องกฎหมายรองก็คือกฎกระทรวงนะคะแล้วก็งบประมาณกลางสำหรับมาเป็นเงินรางวัลเรากำลังทำเรื่องอยู่ค่ะก็คาดว่าประมาณไตรมาสหนึ่งของปีหน้าค่ะที่จะทำได้
เออ เออ อ๋ออันนี้ก็คือสำหรับบุคคลทั่วไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ทั่วไปเลยค่ะสิบห้าปีขึ้นไป
เออจะจะสามสิบสามสามสิบเก้าสี่สิบอะไรที่ตอนนั้นที่เคยพูดไม่ไม่ต้องแล้วได้หมดเลยทุกคน
ค่ะที่สามารถเข้าถึง ได้หมด ไม่หมดอันนี้คือการเป็นการออมผ่านฉลากกอชนะคะโดยใช้โดยใช้เงินรางวัลนะคะเป็นตัวกระตุ้นเพื่อจะส่งเงินออมมาซึ่งอันนี้ก็จะมีโควต้าเหมือนกันนะคะว่าอายุคนไทยทุกคนสิบห้าปีขึ้นไปเข้าออมได้ซื้อฉลากได้เดือนละนะคะ
ครับ
สามพัน บาทหรือหกสิบใบต่อเดือน
อืม
ซึ่งฉลากกอชเนี่ยจะมีความแตกต่างกับฉลากอื่นคือซื้อได้ทุกวันแล้วก็ออกทุกวันศุกร์
อืม
นะคะวันศุกร์เงินเงินที่ซื้อถูกไม่ถูกเราเก็บเป็นเงินออมให้หมดเลย
ครับ
นะคะมีรางวัลให้รางวัลให้คือเราขายแค่ห้าล้านฉบับต่อสัปดาห์นะคะ
ครับ
แล้วถ้าวันศุกร์ไม่ถูกคุณก็ต้องซื้ออีกทีวันเสาร์เพื่อจะไปตรวจในศุกร์ถัดไป
อืม
อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเรามีรางวัลที่หนึ่งมีอ่าห้าล้านรางวัลละล้านนะคะมีห้าคน
หนึ่ง หนึ่งล้านบาทห้ารางวัล
ใช่รางวัลเลขท้ายสามตัวหน้าห้าพัน
อ่า
สามตัวหลังห้าพันก็คือหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นคน
ครับ
หนึ่งหมื่นใบนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ไอ้เนี่ยเงินรางวัลเอาไปใช้เลยแล้วออมเข้าพร้อมเพย์ให้เลยแต่เงินที่ซื้อทั้งหมดถูกไม่ถูกเราเก็บเป็นเงินออมให้แล้วคืนมีทั้งหมดประมาณสี่กรณีนะคะหนึ่งต้องหกสิบปีบริบูรณ์ถึงจะคืนให้เป็นเงินก้อนเลยค่ะนี่เอาไปใช้เลยเงินก้อนถ้าคนเกินหกสิบปีก็เข้าโครงการนี้ได้แต่ต้องออมขั้นต่ำอย่างน้อยก็คือออมอย่างน้อยนะห้าปีออมนะคะก็คือห้าปีการออมแล้วก็คืนเป็นเงินก้อนไปเลยแล้วก็เข้ามาซื้อใหม่
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะอันที่สามก็คือเสียชีวิตทุกกรณีเราคืนให้เลยอันนี้ไม่ต้องครบตามอายุที่ว่าก็ได้นะคะ
อืม
อันที่สี่คือคนที่เสียสัญชาติไทยนะคะคนที่ขอสละสัญชาติไปอยู่สัญชาติอื่นก็ต้องมาขอละมาขอคืนเงินเนื่องจากเขาไม่ได้เป็นคนไทยแล้วก็คืนไปอันนี้เป็นอีกกรณีสุดท้ายก็คือทุพพลภาพที่พิการแล้วก็มีใบรับรองแพทย์มาว่าฉันทำงานอะไรไม่ได้แล้วจะขอเงินตรงนี้คืนก็สามารถค่อยๆถอนได้ไม่เกินสามครั้งนะคะ
อืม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 ก็คือถ้าถ้าถ้าพิการทุพพลภาพอะไรนี้เราเรายังมีรูมที่ให้ให้เขาถอนได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้พิเศษเพราะเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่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 ทำงานไม่ได้แล้วนะคะแต่ยังมีเก็บกับเราก็สามารถค่อยๆถอนได้อันนี้ไม่เกินสามครั้งนะคะจะเอาออกไปครั้งเดียวก็ได้
อ่า อ่าอ่า
ทยอยถอนก็ได้แต่ไม่เกินสามครั้งในช่วงชีวิตเขา
อ่าไม่ใช่ว่าต้องรอครบห้าปีไม่ต้องรอครบหกสิบอะไรอย่างนั้นไม่จำเป็น
อ่าไม่ไม่ไม่ค่ะแต่ต้องมีรับรองแพทย์มานะคะว่า
ครับ
มีคุณภาพตามตามกฎหมายที่เรากำหนดไว้ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วแล้วแล้วถ้าอันนี้นี่เราจะเราเราจะส่งเข้าไปถึงทางของผู้ต้องขังด้วยไหมหรือหรือ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราต้องใช้เพราะว่าเราไม่ได้ขายเป็นใบค่ะเราขายเป็นดิจิทัลนะคะคือบนแอปพลิเคชันนะคะเท่านั้น
ยังไม่ได้เนาะ อ่า ผู้ต้องขังเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้
ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะนอกจากเขาเป็น เป็นเป็นสมาชิกมาก่อนเข้าเป็นสลากมาก่อนแล้วก็เข้าไป โดนทำโทษอะไรเข้าไปเนี่ยก็สามารถให้ให้
ให้ญาติ
คนอื่นเนี่ยส่งส่งได้ส่งแทนได้ชื่อแทนได้อย่างเงี้ยค่ะทำได้แต่ต้องเป็นสมาชิกก่อนค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคได้ครับอันนี้เห็นภาพครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านเลขาครับที่มาช่วยอัปเดตเรื่องของทางกอชนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะท่านเลขาจารุรักษ์เรืองสุวรรณนะฮะก็มาคุยกับเรานะฮะในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับซึ่งเราจะคุยอย่างเงี้ยนะฮะทุกวันพฤหัสบดีนะเรื่องของการลงทุนเรื่องของการออมอะไรต่างๆนานานะวันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะที่จะ ช่วยกับผู้ต้องขังนะฮะให้ส่งเสริมเรื่องของการมีวินัยในการออมเพราะว่าต้องยอมรับนะฮะว่าสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเราอยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วแต่ว่าต่อไปมันจะเข้มข้นมากขึ้นมันจะแบบหนักหน่วงมากขึ้นนะทางที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณบอกว่าตอนเนี้ยนะถ้าสมมุติวัยแรงงานถ้าสมมุติว่าทำงานเนี่ยก็จะไปช่วยดูแลผู้สูงอายุเนี่ยสองต่อหนึ่งต่อไปในอนาคตนี่คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าผู้สูงอายุเยอะขึ้นวัยแรงงานเราลดน้อยลงการออมสำหรับการเกษียณสำคัญทุกกลุ่มฮะ เนี่ยทางกอชเขาก็เลยเล็งเห็นละว่าส่วนเนี้ยน่าจะไปช่วยกับในส่วนของผู้ต้องขังถ้าหากเขา ประพฤติตนนะกลับมาเข้าสู่สังคมเนี่ยนะเรื่องของการออมเขาถ้าเขามีทุนทรัพย์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อใช้ในยามเกษียณเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะช่วยสังคมทางอ้อมแล้วก็เป็นผลดีกับสังคมได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับอ่ะขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะวันนี้วันพฤหัสบดีเนาะเดี๋ยวผมดูสักนิดหนึ่งจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยเห็นมีข่าวแวบๆนะ เรื่องนอกเหนือจากลดดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกา สิ่งที่คนสนใจนะก็คือว่าถ้าลดดอกเบี้ยเสร็จแล้วทองจะไปที่ไหน <laughs> ดูสักหน่อยครับล่าสุดครับทองคำแท่งครับรับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายออกที่ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนทองรูปพรรณครับตอนนี้ รับซื้อนะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าบาทยี่สิบสี่สตางค์ขายออกที่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะโกสปอร์ต สี่พันสองร้อยสิบห้า เหรียญเงินบาทแข็งปังนะ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับตั้งแต่เช้าที่ผ่านมามีการเปลี่ยนราคาทองไปแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งครับอ่าครั้งหลังสุดนี่คือโกสปอร์ต สี่พันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ หุ้นครับเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งหุ้นตอนแรกเปิดตลาดมาก็ดูว่าบวกขึ้นเล็กน้อยนะแต่ว่าตอนนี้ทำไปทำมาเนี่ยผ่านมา ชั่วโมงหนึ่งนี่หัวทิ่มเลยนะ ลงไป สิบห้าจุดสี่ศูนย์ จุดครับตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสี่เจ็ด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเก้า ร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องทองเรื่องหุ้นนะฮะแล้วก็ภาพรวม เศรษฐกิจอื่นๆนะครับที่ให้ได้ติดตามกันนะ ส่วนเรื่อง เรื่องอะไรล่ะนะดูหน่อยซิมีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยว นะเหลือเวลาสักครึ่งนาทีเนี่ยนะเอ่อ Thailand นะ Individual Saving เอ่ออะไรล่ะเอ่อ Account เนี่ยบัญชีการออมส่วนบุคคลเนี่ยนะเดี๋ยว ผมกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะเดี๋ยวว่างๆคงได้คุยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า จะลงทุนไปแล้วออมไปแล้วลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่เกณฑ์มันเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวพอมีความคืบหน้านะจะเอามาคุยให้ฟังหมดเวลาแล้วครับวันนี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ